ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกๆคนครับวันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ BTC นะครับหลังจากเมื่อวานที่วิเคราะห์ว่า BTC จะขึ้นไปนะครับ ก็มีทั้งหมด 3 ไม้นะครับมี 2 ไม้ของผมก็เป็น take profit ไปเนาะตรงเส้นปะนี้นะครับก็องนี้ก็ ปิดทำกำไรไปนะครับส่วนอีกไม้หนึ่งผมคิดว่าผมจะ run trend นะครับหลังจากที่มันทะลุในจุด เส้นปะตรงนี้ขึ้นไปเนาะผมก็เลยคิดว่าอาจจะขึ้นไปอีกแต่สุดท้ายมากินแค่ stop loss จุดแค่ตรงนี้นะครับนะครับ stop loss ตรงนี้เท่านั้น ปึ๊บเนี่ยครับทะลุขึ้นไปเนาะเนี่ย เลยเส้นเหลืองขึ้นไปก็เลยกิน stop loss จุดนี้ไปนะครับพอกิน stop loss จุดนี้แล้วก็ทิ้งยาวลงมาเลยครับผมก็เลยเมื่อคืนนี้ ผมก็เลย ยังไม่ทันได้ปิดหรอกครับก็ยังรอลุ้นต่อแต่เพียงแต่ว่า ผมเลื่อนตัว stop loss เนี่ยขึ้นมากันหน้าทุนเอาไว้นะครับก็ สุดท้ายแล้วก็หลับไปครับเข้านอนก็สุดท้ายเช้ามาก็ ยังดีได้กำไรมา6ดอลลาร์นะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆมาทำตามนะครับแล้วก็ไม่แนะนำในการลงทุนนะครับผมแค่มาฝึก ด้วยบัญชีทดลองนะครับด้วยเงินบัญชีทดลอง20ดอลลาร์นะครับ ก็อยากจะรู้ว่า เครื่องมือ time frame 1 นาทีเนี่ยของผมเนี่ยจะ มีประสิทธิภาพแค่ไหนครับซึ่งตอนนี้ก็ผมก็ เปิดไปทั้งหมด กี่ไม้เนี่ย ประมาณ 2 4 6 7 ไม้นะก็ยังชนะรวดอยู่นะครับ ก็เลยกลายเป็น ยังโอเคอยู่นะครับตอนนี้ก็เปิดไป2ไม้นะครับเปิดล่าสุดนี่เองครับเป็นไม้ S ไปนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้แนะนำให้เพื่อนมาทำตามนะครับผมก็ มาวิเคราะห์ในมุมมองของผมนะครับตอนนี้ผมเปิดไปแล้ว S 2ไม้นะครับเป็นตั้งจุด stop loss จุดยอมแพ้นะครับซึ่งแต่ละไม้เนี่ยผมจะ ตั้งจุด take profit ต่างกันน้อยนิดนึงครับแต่ว่าตัว stop loss จะเท่ากัน โอเคแล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมไปแข่งขันนะครับยังลงทะเบียนกันทันอยู่นะครับผมมีลิงก์ข้างใต้ไปลงทะเบียนแล้วก็ไปแข่งเทรดก็ได้ครับเผื่อจะมีลุ้นเงินรางวัลในการแข่งเทรดนะครับเพื่อเอาเป็นโบนัสในการเทรดฟรีนะครับโอเคไปที่ BTC time frame 1 นาทีนะครับตรงนี้ผมปิดไปเนาะ ก็3ไม้ตรงนี้ถือว่าผมก็ปิดกำไรได้นะครับมีไม้อันนึงผมดันกันทุนเลยนะครับเส้นสีแดงเนี่ยจะเป็นจุด stop loss นะครับจุดยอมแพ้ของฝั่ง S เนาะ ตอนนี้ณปัจจุบันกราฟอยู่ตรงนี้แล้วก็เส้นสีเขียวจะเป็นจุดยอมแพ้ของฝั่ง B นะครับซึ่ง ตอนนี้ก็ ไหลลงมาเนาะ คือถ้าไหลลงมาอย่างเงี้ย ก็ต้องระวังไว้หน่อยนะครับผมเปิดของผมไปอยู่ตรงนี้ เนาะ2ไม้นะครับก็จุด ยอมแพ้อยู่ตรงนี้นะครับทั้ง2ไม้เลย ส่วนไม้หนึ่งผมมา take profit ตรงนี้นะครับ จุดหนึ่งจุดแรกนะครับ อีกจุดหนึ่ง ผมก็มา take profit บริเวณแถบๆนี้นะครับ อันนี้ตั้งไม้ผิด ก็ ผมย้อนกลับไปดูเนี่ยถ้า BTC จะขึ้นนะครับเนี่ยตรงโซนเนี่ยมัน sideway ยาวมากเลยครับ เนี่ยผมมองว่าโซนเนี่ย sideway ยาวมากนะครับ แปลว่าจะมีคน B เอาไว้นะครับสำหรับผมที่ผมมอง มีคน B แล้วก็ติดตามขึ้นไปด้วยก่อนหน้านี้นะครับซึ่ง ผมคิดว่าถ้าเจ้าจะขึ้นเนี่ย หรือว่า BTC จะขึ้นนะครับ BTC ก็ต้องมาเคลียร์จุดนี้ครับเพราะจุดนี้มีคนร่วม B ขึ้นไปเยอะมากนะครับโซนตรงนี้นะ ผมก็เลยมองว่าถ้า BTC จะขึ้นผมมองว่า BTC ต้องมาเคลียร์ stop loss ตรงจุดนี้ครับในราคาประมาณนี้นะเนี่ย 111,200 นะครับประมาณนี้ต้องลงมานะครับทิ้งไส้ลงมาแล้วก็ค่อยขึ้นไปเพื่อจะล้าง stop loss ฝั่ง B นะครับและหลังจากนั้นก็ค่อยขึ้นอันนี้ถ้าเป็นมุมมองขาขึ้นนะครับผมก็เลยตั้งจุด take profit ของผมไว้2จุดนะครับ ก็คือจุดหนึ่งก็คิดว่าน่าจะมาอันนี้ก่อนอันแรกนะครับสำหรับผม แล้วก็จุดยอมแพ้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ และอีกไม้หนึ่งผมเปิดทั้งหมดครั้งละ2ไม้นะครับในบัญชีทดลองนะครับ ก็เปิดในจุดเดียวกันนะครับยอมแพ้ก็จุดเดียวกันแต่ว่า take profit ตรงนี้ผมจะอีกไม้หนึ่งผมมารอตรงนี้ครับ ประมาณนี้เนาะผมก็ พอดีว่าเพิ่งเลิกจากงานมาครับมาทำคลิปก็เลย มาเข้าในจุดนี้เนาะแล้วก็ ยอมแพ้ในจุดนี้ไปนะครับ take profit ก็ เอาชัวร์ๆก็คือน่าจะเป็นตรงนี้นะครับไม้หนึ่งของผมส่วนไม้นี้ผมก็หวังว่าถ้าเกิด BTC จะขึ้น ผมสันนิษฐานว่า BTC ต้องลงมาเคลียร์ B ตรงนี้ให้หมดครับเนี่ย ต้องมาเคลียร์ stop loss ฝั่ง B ตรงนี้กันให้หมดนะครับ หลังจากเคลียร์หมดแล้วค่อยขึ้น นะครับจะเป็นการขึ้นแบบสวยๆของเจ้าเลยนะครับอันนี้ในมุมมองวิเคราะห์ของผมนะครับผมไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆมาทำตามหรือไม่ได้แนะนำในการลงทุนนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆเป็นเทรดเดอร์ที่ดีนะครับเจอเครื่องมือของตัวเองแล้วก็ทำเงินได้นะครับ ตอนนี้ก็สวัสดีครับ